มันมันเลย
ตัดไหม
มาตาดัก
จับยกเลย
พี่น้อง <laughs> เบิ่งหัว
โอ้โห
เบิ่งความยาวครับพี่น้อง โอ้
มันเด้อค่ะเด้อ
<laughs> รวมหัว รวมหัวเชฟกระทะบุบเลย ยาวคักยาวเนี่ยพี่น้อง
ว่ามึงอยากมึงอยากเข้าแชร์ไปเยอะไหม
อืม
แก้ผ้าหันตูด
มาจะใส่นี่ นี่นะ
เท่าไหร่เนี่ยพ่อ
จับเก้าด้วย
สามศอก ประมาณร้อยห้าสิบเส้นเลยวะ
มันสามศอกนั่นแหละ
เออ
ศอก
สองแขน
สอง
ไปไปรุ่นกันต่อ